อาการตอนนี้ก็แน่นท้อง ท้องผูก กินข้าวเสร็จปวดท้อง ร้อนท้อง จุกคอด้วยค่ะ เป็นมาประมาณรู้สึกว่าปี 58 เนี่ยเริ่มแน่นท้อง น้ำหนักลดลงไปประมาณ 10 กิโลค่ะ ตอนนี้กิน GRD ได้ประมาณ 4-5 วันแล้วค่ะ แน่นท้องดีขึ้นนิดหน่อย แสบร้อนท้องดีขึ้นมาก แต่ยังมีลมในท้องเยอะ ระบบขับถ่ายตอนนี้ถ่ายทุกวันแล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้ยาระบายหรือว่าดีท็อกแล้วค่ะ
โดยรวมดีขึ้นประมาณ 30% แน่นท้องดีขึ้น ระบบขับถ่ายดีขึ้น แต่ยังมีอาการปวดร้าวท้องเวลาหลังกินข้าว อาการเหนื่อย หายใจไม่สุด อาการนอนหลับก็ดีขึ้น
ท้องผูกไม่มีแล้ว แสบคอไม่มีแล้ว แสบลิ้น ลิ้นเป็นฝ้าขาวก็หายแล้ว อาการเหนื่อย ง่าย หายใจไม่สุด ก็ไม่มีแล้วก็คือแทบหายเป็นปกติแล้ว จะมีบ้างที่มีอาการร้อนท้อง แต่ว่าจะเป็นแป๊บๆแล้วก็หาย แน่นท้องบ้าง หายประมาณ 80-85% แล้ว ดิฉันก็จะทำตามที่หมอเอ็กซ์แนะนำทุกอย่างจนกว่าจะหายเป็น 100% ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ทำให้แบบกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติทำกิจกรรมได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น